สวัสดีครับ พบกับตามวิถีเมนูฉานอาหารรสชาติปักษ์ใต้ นำเสนอผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้าทอดกับคนบ้านสวน วิธีการไม่ยุ่งยากแต่มีขั้นตอนปรุงรสตามชอบเรียบร้อยแล้วจัดใส่จานพองามเสิร์ฟเลยครับ ผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้าทอดไม่ยุ่งยากครับ เพียงแต่ขั้นตอนแรกนำไข่เยี่ยวม้ามาทอดให้เหลืองกรอบก่อนครับ หลังจากนั้นก็ผัดกะเพราทั่วไป ปรุงรสตามชอบเมื่อได้ที่แล้วจัดใส่จานพองามเสิร์ฟเลยครับ ตามวิถีขอขอบคุณทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจให้กัน ไว้ในโอกาสต่อไปตามวิถีจะนำเสนอ เรื่องราวเนื้อหาและสาระให้มากกว่านี้ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกๆท่านจงประสบแต่ความโชคดีมีชัยตลอดไปสวัสดีครับ